หนุ่มหล่อมือ 2 สภาพป้ายแดงของเราคันนี้เลย Triumph Thruxton 900 ร้านออกรถ 0 บาทครับผมฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่าย เลขไมล์ตัวรถคันนี้วิ่งมาอยู่เพียงแค่ 8,100 มาพร้อมกับยางหน้าหลังใหม่ๆนะครับ ดอกยางเต็มๆ สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2นะครับผมวันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านของเรานะครับผมและในส่วนของวันนี้ขออนุญาตเอาใจพี่ๆสาวกสายคลาสสิกกันบ้างครับจะพามาชมกับหนุ่มหล่อมือ 2 สภาพป้ายแดงของเราคันนี้เลย Triumph Thruxton 900 นะครับตัวรถจดทะเบียนปี 2016 ครับสภาพนางฟ้าสีเดิมโรงงานทุกจุดโครเมียมเงาทุกชิ้นที่สำคัญตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดที่ออกรถวันนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาไล่ชมไปพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นอันดับแรกครับผมในส่วนของเลขไมล์ตัวรถก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ สำหรับเจ้าตัว Triumph Thruxton 900 ของเราคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถคันนี้วิ่งมาอยู่เพียงแค่ 8,100 กิโลครับการันตีไมล์แท้ให้อีกเช่นเคยในส่วนของเครื่องยนต์ตัวรถบอกเลยว่าสดสมบูรณ์มากๆนะครับระบบไฟตัวรถติดครบทุกจุด service เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยคันนี้พร้อมขี่ใช้งานกันได้เลยเรามาไล่ชมนะครับในส่วนของสภาพสีสันตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถสีเดิมโรงงานทุกจุดครับผมลวดลายโฉมตรงปีให้มาเป็นสีดำนะครับคาดกับลวดลายสีทองตรงกลางแบบนี้เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวรถโดดเด่นสะดุดตาที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับผมในส่วนของตัวชุดชิวหน้าและข้อเบาะตูดมดจากศูนย์ตัวนี้อยู่ครบๆเราแถมให้หมดเลยมาดูในส่วนของตัวชิ้นงานโครเมียมกันบ้างตัวรถนะครับผมชิ้นงานโครเมียมต่างๆนะครับไล่มาตั้งแต่กระจกมองข้างชุดแฮนด์ตัวล้อรวมถึงในส่วนของตัวท่อสวยงามมากๆนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิไม่มีสนิมไม่มีด่างเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีในส่วนของเอกสารตัวรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าครบคันอีกเช่นกันตัวรถนะครับมาพร้อมกับกุญแจแท้จาก0ถึง2ดอกคู่มือการใช้งานรวมถึงในส่วนของตัว book service มีมาให้ครบๆเอกสารตัวรถนะครับเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีพรบตัวนี้ไม่มีขาดต่อมาไล่ดูในส่วนของสภาพตัวรถกันต่อครับผมในส่วนของตัวยางหน้าและยางหลังของตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับยางหน้าหลังใหม่ๆนะครับดอกยางเต็มๆหน้ายางไม่แข็งพร้อมขี่พร้อมลุยใช้งานได้เลยในส่วนของตัวท่อให้มาเป็นท่อเดิมโรงงานตัวนี้ไม่ผ่านะครับเสียงนุ่มนวลแต่บิดทีไรก็เร้าใจกันทุกทีเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาฟังในส่วนของการสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงท่อเสียงเครื่องรวมถึงการ test ระบบไฟตัวรถไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอหน้าปัดเรือนไมล์รันจบสักครู่ครับผมโอเคขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จบจบสตาร์ททีเดียวติดรอบเดินเบานิ่งมากๆนะครับตัวนี้ไม่มีสวิงเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงท่อเสียงเครื่องชัดๆกันดีกว่าครับ จบจบพร้อมใช้ครับเดี๋ยวไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปรอบตัวรถไปพร้อมๆกันนะครับตัวรถนะครับสีสันสวยงามครับผมตัวล้อนะครับไม่มีดุ้งไม่มีรอยยางหน้าหลังใหม่จัดเต็มด้านหน้านะครับระบบไฟติดครบนะครับสีสันตัวรถสวยนะครับโครเมียมเงาทุกจุดเลยคันนี้ระบบเบรกจบ service ให้เรียบร้อยผ้าเบรกเหลือเยอะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับผมรอบเดินเบานิ่งตัวนี้ไม่มีสวิงเครื่องเงียบจบพร้อมเดินทางเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันบ้างครับผมว่าตอนเบิ้ลเครื่องจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ตัวนี้จบติดมือในส่วนของโซ่สเตอร์เหลืออีกเยอะครับโช้คหลังนะครับไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้ดีมากๆตัวเบาะสวยครับไม่มีขาดไปดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับตัวนี้ไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์บอกครบถ้วนหมดทุกจุดนะครับ รอบการทำงานตัวรถขึ้นตามปกติเลยแต่ดังนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับขึ้นโชว์หน้าปัดเรือนไมล์ครบไปวนดูด้านหลังกันบ้างครับผม ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมระบบไฟติดครบนะครับดอกยางใหม่เต็มๆ ท่อคู่นะครับแบบวินเทจคลาสสิก คันนี้ กระจกไฟแฮนด์เดิมจากศูนย์นะครับขนาดใหญ่นะครับงานโครเมียม กุญแจนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักมาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันได้เลยนะครับคันนี้จบคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนนะครับในส่วนของตัว Switch Off Run นะครับคันนี้ใช้งานได้ตามปกติครับ
ชมรีวิวตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังในส่วนของราคาเปิดจำหน่ายกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Triumph Thruxton 900 ของเราคันนี้นะครับเปิดการขายในราคาเพียงแค่ 219,000 บาทเท่านั้นครับและเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านใดที่ต้องการจบเงินสดราคานี้เราลดให้ได้อีกแบบจัดหนักจัดเต็มในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวรถมาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ0 บาทครับผมฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์ค่าดำเนินการตัวนี้จบไม่มีเรียกเก็บเพิ่มมาดูในส่วนของตารางการผ่อนกันบ้างครับเริ่มต้นที่ 48 เดือนก่อนเลยตัวนี้ตกเพียงงวดละ 6,473 บาทเท่านั้นและในส่วนของ 60 เดือนนะครับตกเพียงงวดละ 5,689 บาทเท่านั้นนะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจตัวรถสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถรวมถึงเครดิตการออกรถกันได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยนะครับฝากทุกท่านติดตามไปด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพามาชมกับรถรุ่นอะไรและยังมีโปรโมชั่นดีๆเร้าใจอะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ